สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับ EP ที่ 15 แล้วนะคะพอดแคสต์นี้จะช่วยน้องๆ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีความฝันอยากจะเป็นแอร์สจ๊วตจากประสบการณ์ตรงของพี่ในการทำงานสายการบินอันดับหนึ่งของโลกนะคะ EP ที่ 15 จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวยากๆบนเครื่องที่เคยเจอพร้อมวิธีแก้ไขอย่างมืออาชีพโอ้โห จะเริ่มต้นยังไงก่อนดีล่ะ พี่ขอแบบเอาที่ยากที่สุดเลยก็แล้วกันเนาะ ตอนนั้นเป็น flight แบบ flight สั้นๆนี่แหละ flight กรุงเทพถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ น้องๆนึกถึงช่วงระหว่างแบบเวลา meal service ไหมเราก็แบบว่าจะเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสารใช่ไหมคะ ช่วงนั้นเนี่ยเวลาบิน flight กรุงเทพอากาศไม่ค่อยจะดีตอนที่แบบตอนเครื่องขึ้นแบบขึ้นปุ๊บเราก็ต้องแบบดึง cart ออกมาแล้วก็เสิร์ฟอาหารผู้โดยสาร ถึงทีนี้ ประตูเครื่องบินมันจะมีอยู่ประมาณ ข้างละ4ประตูใช่ไหมพี่ก็เข็น cart ลงมาตั้งแต่ประตู2จนมาถึงประตู3เพื่อที่จะเสิร์ฟตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะด้านหลังไปด้านหน้า ถึงที่นี้ตอนที่เข็น cart ลงมาค่ะเด็กๆ แล้วอากาศไม่ค่อยดี แล้วถึงทีนี้คนที่เข็น cart ลงมากับพี่เหมือนพี่เดินถอยหลัง แล้วก็ลูกเรืออีกคนนึงก็คือเดินมาแบบเห็นทางพี่ก็เดินถอยหลังถึงที่นี่ปุ๊บนางปล่อยมือระหว่างทาง แล้วพี่อะด้วยความหนักของ cart อะพี่รู้สึกว่ามันหนักมากแล้วพี่รับไม่ทัน แล้ว cart ก็ชนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่นั่งผู้โดยสารตรงที่เวลาน้องๆตั้งมือข้างบนอะชนกับขอบที่ตั้งมือผู้โดยสารที่ handrest อะค่ะ แล้วโอ้โหทีนี้มีผู้โดยสารนอนอยู่ตรงเก้าอี้พอดี แล้วไอ้ coffee pot บนเครื่องบินนะคะเต็มๆที่พร้อมเสิร์ฟอะตกลงใส่หัวผู้โดยสารคนนี้แบบแล้วผู้โดยสารก็ตกใจลุกขึ้นแล้วแบบว่าพูดคำว่า what the ตุ๊ด แบบเกิดอะไรขึ้นอะไรหล่นใส่หัวฉัน แล้วเขาก็ตกใจตื่นแล้วพี่เป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ถาดอาหารอะไรหล่นกระจายเต็มหมดเลยอ่ะแล้วพี่ก็ทำยังไงล่ะถ้าเป็นน้องๆน้องทำไงคิดสิพี่ก็บอกว่า I'm so sorry sir I'm so sorry แล้วก็แบบ เก็บของทุกอย่างเพราะว่าแบบกระจายมาก แล้วถึงทีนี้ไอ้คนที่ฝั่งหนึ่งเดินไปก็คือหายไปเลย แล้วปล่อยพี่ลอยอยู่ข้างบนบนเครื่องบินแบบคนเดียว แล้วแบบผู้โดยสารทุกคนก็มองมาเพราะว่าไอ้ coffee pot อ่ะมันตกลงใส่หัวผู้ชายคนนี้พอดี แล้วน้องๆนึกถึงแบบภาพที่แบบเห็นความบวมของหัวที่มันเริ่มปูดขึ้นไหมคือแบบมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพี่ก็บอกว่าเออพี่ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจแล้วช่วยกันเก็บ แล้วก็แบบคือ the show must go on ก็ต้อง continue serve ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคะ ก็คือมันก็คือเราก็รับผิดเต็มๆอะทั้งที่อีกคนนึงปล่อยมือแต่ว่าเรายืนอยู่ตรงนั้น พี่ก็เลย บอกลูกเรือทุกคนว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นช่วยพี่หน่อยได้ไหมแบบเอาน้ำแข็งไปประคบหรือว่าเข้าไปดูเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่าพี่เชื่อว่าความสวยของผู้หญิงอ่ะมันทำอะไรได้หลายอย่างพี่ก็เลยบอกลูกเรือว่าช่วยไปดูเขาหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยถึงทีนี้ก็มีลูกเรือเขาก็พร้อมใจกันแล้วก็แบบ เดินเข้าไปหาผู้โดยสารคนนี้แล้วบอกว่าโอ้ไหนดูซิเจ็บตรงไหนผู้สาวเนี่ยเจ็บตรงเนี้ยเมื่อกี้แบบ coffee pot อ่ะมันหล่นลงใส่หัวฉันแล้วเขาก็เอาน้ำแข็งไปประคบคือทุกคนเดินเข้าไปหาเขาหมดแล้วทำให้เขารู้สึกดีน้องๆนึกถึงผู้หญิงสวยๆแบบแต่งชุดเคบายาแล้วก็ปากแดงๆบางคนก็แบบว่ามีใส่ชุดสีเขียวสีแดงเลยแบบเดินเข้าไปดูแบบเอาใจเขากันใหญ่ว่าจะดื่มอะไรไหมภายใน2ชั่วโมงครึ่ง แล้วถึงทีนี้แล้วพี่ก็ปิดจบด้วยการเดินเข้าไปขอโทษเขาอีกครั้งแล้วเขาบอกว่าโนราไม่เป็นไรหรอก ที่การน้ำร้อนหล่นใส่หัวฉันน่ะ เพราะว่าคนเดินอยู่ที่ถนนอยู่ดีๆยังโดนรถชนหรือไม่ก็ยังโดนต่อยเลยเงินไม่เป็นไรนะฉันให้อภัยเธอแต่ทางสายการบินก็รับผิดชอบโดยการที่ให้ gift voucher แล้วก็ให้ไปตรวจนะคะแล้วก็หัวหน้าก็บอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเขียน incident เนี่ย ประมาณแจ้งไปที่บริษัทว่าให้เหมือนกับว่าให้เขาได้ไปตรวจก็พอไม่เป็นไรเลยการน้ำร้อนหกใส่มันเดินคนเดินข้างถนนยังโดนต่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็กลับมาคิดว่าเนี่ยนะเราใช้ the power of teamwork จริงๆที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วเป็น professional นะถ้าสมมุติว่าเราใช้ความสวยของผู้หญิงเนี่ยเข้าไปแล้วก็แบบว่า ไปช่วยดูแลเขาทำให้เขารู้สึกสบายตัวขึ้นก็จะเกิดการให้อภัยขึ้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ปล่อยเขาหัวแบบเหมือนกับโดนมงโลกอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างมืออาชีพนะคะยังไงพบกัน EP หน้านะสวัสดีค่ะ